สวัสดีทุกท่านนะครับผมเช้าวันนี้ วันที่สี่นะครับผมของการฝึกอบรมนะครับทำขนม ฟิวชั่นนะครับ วันนี้เมนูเช้าจะมีการทำขนมเปี๊ยะนะครับผม
อากาศมันบ่ฮ้อนแห้งแล้ว ตามด้วยนะคะ น้ำมันพืช
พูดว่าชัด
น้ำมันพืชสองร้อยยี่สิบห้ากรัมสวยไหม เหมือนว่าขันมาเอาตัวนี้ดีกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ห้า